นักเรียนบูชาพระกับพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ ข้า พเจ้าขอ บูชา พระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะ นี้ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยา ข้าพเจ้าขอ บูชา พระ ธรรม ด้วยเครื่องสักการะ นี้ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอ บูชา พระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิอาจารย์รณะ ปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโร ปริสตัมปตา ติ สังเทวปันโนตะนะโกโตภะคะวะติสวะหะโตภะคะวะตะธัมโมตะเทติโกอะ ติโกเอติปัสสิ โอปะตะยิโกปะ ตังเวติตะโห เวโยเอ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต ว สังโฆ ปัจจุปฏิ โน วันพระนักเรียนต้องทำอะไรทำบุญใช่ไหม ต้องทำบุญ นะ ใครอยากเกิดเป็นเทพบุตรบ้าง ใครอยากเกิดเป็นเทวดา โอ้ รู้ไหม อยากเกิดเป็นเทวดาต้องทำอะไรรู้ไหม อยากเกิดเป็นเทวดา ต้องทำบุญ แต่ นั่งเรียบร้อยเพราะเราทำบุญต้อง สงบกาย นั่งสมาธิแล้วก็ดูดิ นั่งสมาธิทุกคนหลับตา หลับตานั่งสมาธิครับ ได้สร้างบุญสร้างกุศลคนทำบุญนี่เรียนหนังสือเก่งนะ ใครขยันทำบุญใครขยันใส่บาตร มีลูกศิษย์อินทโมลีหลายคนเนี่ยเช้าเช้าไปใส่บาตรหลวงพ่ออยู่นะ ก่อนที่เขาจะมาโรงเรียนเนี่ย เขาไปดักใส่บาตรกับคุณพ่อคุณแม่เขาก่อนที่เขาจะมาโรงเรียนเนี่ยเห็นไหมเพราะอะไรเขาอยากได้บุญอยากเรียนเก่งอยากประสบความสำเร็จแต่ฉะนั้นคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนคนที่ตั้งใจบำเพ็ญความดีเนี่ย เราได้แต่สิ่งที่ดีนะเราเห็นไหม คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาต้องเป็นคนดี คนที่ว่านอนสอนง่ายบิดามารดา บอกกล่าวอะไรก็เชื่อฟัง แต่ครูบาอาจารย์สั่งสอนอะไรก็เชื่อฟังเมื่อเรามาทำบุญแต่เราก็ตั้งใจทำความดีเช่นหนูรักษาศีลเมื่อกี้หลวงพ่อไหมเปิด โทรศัพท์โฟนไปเจ้าหน้าที่สำนักพุทธก็ได้ยินเสียงว่าหนูสมาทานศีลกันเนี่ยไหว้พระกันเนี่ย ไหมเขาก็ได้ยินเขาก็รับรู้ เด็กนักเรียนอินทโมลี นะแม่เพราะคุณพ่อคุณแม่สอนดีแล้ว เราก็ไม่ได้รับการอบรมจากคุณงามความดีเพิ่มเติมจากคุณพ่อคุณแม่ก็คือโรงเรียนนั่นเองแล้วก็พระศาสนาที่เราได้เข้ามาทำบุญเนี่ยเราก็ช่วยขัดเกลานะ ศีลจะทำให้คนสวยคนงามนั้นหนูนะจำไว้ถ้าเรามีศีลเนี่ยศีลทำให้จิตใจเราปกติร่มเย็นจิตใจเราไม่
กล่าวคำถวายข้าพระพุทธตามข้าพเจ้า อิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนัง
สูปะพยัญชนะสัมปันนังอัญชลี วันทา อภิวาทกราบ อัญชลี วันทา อภิวาท กราบ ลูกเข้ามานั่งที่ลูก